ดวงดาวแห่งจัก,กรวาลขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งต้อนหับไปย็งสาลองงดงามที่สุดอ่านหนึ่งเดียวในสิบห้าคนนี้จะได้ครอบของมงกุฎ และเป็นตัวแทนของสาวลาวนำเสนอสายสะพายลาวถึงเวทีนางงามจักรกวาลปี2003ในท้ายปีนี้ที่ประเทศเอลซวาดอร์ข้าพเจ้าบอกว่าบอกเลยว่างดงามที่สุดและเป็นคอนเซปต์ใหม่ที่บบเคยมีมงกุฎใดใน